ฉันคิดเยอะนะ <laughs> เพราะว่าเวลาฉันขอตังค์แล้วฉันจะโดนว่า <laughs> มันก็เลยคิดเยอะแบบว่าเวลาขอตังค์เขาจะว่าไงเข้าใจป่ะ ไม่เคยเห็นว่าพ่อดีเลยใช่ปะโอ้ <laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนกับว่าด้วยความที่เหมือนกับว่าทำไมอ่ะเมื่อพ่อหาตังค์แล้วพ่อก็เลี้ยงมาตั้งแต่หกขวบ เลี้ยงตั้งแต่เรียนประมาณประถมเลยพ่อจิ๋วอ่ะพ่อคนที่สองของฉันเลี้ยงฉันมาตั้งแต่ประถมเลย แล้วก็ไม่เคยปล่อยฉันอดเลย <laughs> ได้เงินไปเรียนตลอด วันละสามร้อยสองร้อยสามร้อยร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งมัธยมร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้นะจะขอตาเพิ่มได้ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทประมาณนี้ จะขอเพิ่มมาร้อยหนึ่งไม่ถึงหรอกมันจำไม่ได้แล้วอะเรื่องอดีตจะจำไม่ได้แล้วอะเพราะว่าด้วยความที่ หยุดคิดนานมากแล้วไงเหมือนสลับไปสลับมาแล้วอ่านใจก็เลยเหมือนลืมว่าตัวเองเคยเป็นอะไรอะไรแบบนี้ลืม ก็เลยเหมือนกับว่าพยายามจะไม่ยุ่งกับใครด้วยความทรมานของตัวเราเองนะ พี่น้องก็ไม่อยากพูดหมายถึงว่าไม่อยากคุยเลยอะ พอด้วยความที่เราทรมานเราไม่อยากพูดแล้วไง อืมมันเหมือนกับว่าเราโตแล้วก็ไม่ต้องพูดไม่จำเป็น อะไรประมาณนี้เพราะว่า มันเหมือนกับว่าพูดไปเราก็ช่วยเหลือเขาไม่ได้อะอันนี้จากใจเลยเหมือนกับว่า เขายังลำบากอยู่เราก็ช่วยเขาไม่ได้อยู่ดีประมาณนั้นอะเราก็เลยไม่พูดแต่ด้วยความที่เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย เกิดจากเราทำบุญบ้านใช่ไหมล่ะแล้วพี่เราชื่อแม็กมาบ้าน เออก็คือเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะหมายถึงว่าไม่รู้สึกว่าพี่เราลำบากหรืออะไรไม่เลยเพราะว่าเราก็ทำเหมือนกับว่าพยายามของเราเต็มที่ได้แค่นี้แค่ไหนแค่นั้นพ่อแม่เลี้ยงแค่ไหนแค่นั้น ถ้าพ่อแม่เลี้ยงแบบนี้คือพ่อแม่เป็นแบบนี้เขาจะเลี้ยงเราแบบนี้ถ้าเราถ้าเราเหมือนเราลองประหยัดดูนะแบบประหยัดจนถึงที่สุดนะมันก็ไม่ใช่เราเพราะพ่อแม่เราเป็นคนที่หาเงินเก่งมาก เออพ่อแม่เราหาเงินเก่งจริง น้ำมันแบบพูดตรงนะขายของไม่ได้เหมือนคนอื่นขายอะ เออแต่ไอ้ที่เราใช้ตังค์อย่างเงี้ยคือด้วยความที่ เราทรมานเนี่ยเราอัดวิดีโอด้วยเราก็เลยเหมือนกับว่า เราก็ทำได้อ่ะเขาบอกให้เราทำเราก็ทำเพราะด้วยว่าเรามีเจโตปริยาเราก็ทำ ทำให้ดูว่าเราทำได้เราเรียนหนังสือได้ถ้าเราไม่มีหูทิพย์เราเรียนได้เราจะบอกแบบนี้ว่าเราไม่ได้โง่ ใช่ไหมล่ะพูดแบบนี้น่าเกลียดคือยังไงสมองพวกมึงฟังปั๊บก็ต้องมีติเพราะทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะหรือว่าไม่ได้ทำ <laughs> เพราะไม่คิดจะทำหรือเปล่าอืม ถ้ากูทำอ่ะกูต้องเป็นอย่างนี้มีคนสอนว่าก็ลองทำดูดิลองทำเอาแล้วถ้าทิปแล้วถ้าทิปลงมือทำแล้วอ่ะทิปทำงานบ้านแล้วทิปทำนู่นทำนี่ดีที่สุดแล้วที่ตัวทิปทำได้ที่จะเป็นแบบที่จะเป็นเหมือน พี่สาวปะล่ะพี่สาวฉันก็ทำใช่ไหมไม่ทราบฉันจะไม่พูดถึงคนอื่น หมายถึงว่าจะไปยกความดีของคนอื่นมาพูดไม่ใช่เพราะว่าฉันทำของฉันมา จะไปพูดว่าเฮ้ยคนนู้นก็ดีคนนี้ก็ดีฉันก็ไม่พูด ถึงสมัยก่อนฉันจะเคยโง่ไงไปพูดว่าคนนู้นนี้นี่ด้วยความที่เราช่างสังเกตแหมเขาก็ไม่บอกเราละมั้งก็เรามีตังค์เราไม่ได้คนไม่มีเลย ก็ยังพูดได้เนี่ยก็ยังพูดได้ ไม่ได้พูดไม่ได้เลยนะสมัยเด็กนี่เงียบเป็นเป่าสากเลยแบบ โอ้ ไม่มีจริงๆไอ้ที่ต้นๆนี่นะ ไปดูนะบ้านอยู่แถวโรงเรียนบ้างอะไรบ้างมีตึกสามสี่ห้าชั้นบ้างไม่มีแบบเราเลยนะบ้านไม้นี่ไม่มี โอ้ดูกูเรียนผิดที่หรือเปล่าเสือกไปดูฐานะไง ต้องดูถ้าลำบากต้องดู ถ้าไม่ล้มก็เงียบไปประมาณนั้นแหละคนเขาเคยเหมือนกับว่าเลี้ยงฟุ่มเฟือยอ่ะพ่อเราเลี้ยงฟุ่มเฟือย พ่อพ่อกิเขาจะเลี้ยงฟุ่มเฟือยมาก เลี้ยงให้ใช้อ่ะ เลี้ยงให้ใช้อ่ะพอไม่ใช้ปั๊บเหวี่ยง ไม่ยอมไม่พอใจจะเอาให้ได้เข้าใจปะประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละจะเล่าให้ฟัง ว่าฉันเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> ฉันเป็นนิสัยอย่างนั้นแหละแต่ด้วยว่า มีทิพยโซก็ปรับ ใช่ปะเหมือนโตอ่ะ เข้าใจไหมล่ะโตแล้ว เราปรับมาตั้งนานมากแล้วนะไม่ได้เพิ่งปรับเราปรับตั้งแต่ออกจากเอกชนเรากลับเลยมาเข้าโรงเรียนวัดเลย อืมเข้ามาเข้าวัดดาวคะนองก็ปรับเลย ปรับแล้วก็โดนแกล้งอีกด้วยความที่แบบว่าโง่นี่แหละโง่ชอบวางกระเป๋านู่นนั่นเขาก็จะหยิบของเราไว้แล้วแบบนี้ทำให้เกิดความทำไมมึงต้องลักขโมยด้วยวะเนี่ยอะไรแบบเนี้ย ต้องขอยกขึ้นมานี่คือความเป็นจริงในชีวิตนะ โดนจริงๆโดนขโมยของเลยแหละจากเรียนเอกชนจะไม่เคยโดนขโมยของไงเรื่องเดียวแต่ถ้าแต่ถ้ารู้จักรักษาก็ไม่มีปัญหา ก็เลยเหมือนกับว่ากลับมาเรียนเอกชนอีกรอบก็คือไปเรียนพาณิชย์เป็นสายอาชีพ เออประมาณเนี้ย